สวัสดีครับอาจารย์ทั้งสองท่านและท่านผู้ชมผู้ฟังทางบ้านครับ
วันนี้เมาอีกแล้ว
คุณไก่นี่เหรอ
ไม่ใช
เมา
<laughs> อ๋อครับผมนึกว่าคุณก่อเมานึกว่าคุณไก่เมา
่
เทศกาลเมาครับวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาครับอาจารย์
อีกแล้ว
เป็นยังไงฮะที่เขื่องใน
อ่า
รู้สึกจะมีทั้งงานขึ้นบ้านใหม่เนาะงานแต่งเยอะแยะเลยนะครับ
ครับผม
เป็นเทศกาลแห่งความสุขครับแล้วก็นำมาซึ่งความสูญเสียนะฮะ
ฮะ
เคสอุบัติเหตุอุทาหรณ์นะครับ ไม่ใช่เรื่องของเวรกรรมวันนี้นะฮะ
ครับ
เหตุเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ 14 พฤษภาคม
อืม
นะครับเวลาประมาณ 22:30 น.หรือ 4 ทุ่มครึ่งนะครับ
ครับ
พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรอำเภอเขื่องในนะครับท่านพันตำรวจโทวิโรจน์แขนอกนะครับได้รับแจ้งอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์นะฮะเสียหลักตกลงคลองน้ำข้างทางนะครับเหตุเกิดที่บริเวณถนน บ้านระหว่างบ้านสร้างถ่อกับบ้านศรีบัวนะครับเขต้
โอ
บ้านสร้างถ่อหมู่ 16 ตำบลสร้างถ่ออำเภอเขื่องในนะครับ
ครับ
จึงออกตรวจที่เกิดเหตุนะครับ พบในที่เกิดเหตุนะฮะ รถมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อ ยามาฮ่าสีฟ้าขาวนะครับตกอยู่ในคลองข้างทางนะฮะ
อืม ครับ
เป็นรถหมายเลขทะเบียน 1 กไก่ทพเท่า4604 อุบล นะครับแล้วก็พบผู้บาดเจ็บ2คนครับ
อืม
ทราบชื่อในเวลาต่อมาชื่อนายศักดิ์ประชา โสดารัตน์นะฮะอายุ 52 ปี อยู่บ้านเลขที่ 78 หมู่ 7 บ้านดอนเชียงโท
อืม ครับ
ตำบลสร้างถ่ออำเภอเขื่องในนะครับ
โอ้ 52แล้ว
คนนี้ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะฮะหมดสตินะครับ
อืม ครับ
แล้วก็มีอีกคนหนึ่งนะฮะเป็นผู้โดยสารรถมอเตอร์ไซค์ที่มาด้วยกันชื่อ นางหนมครองยุทธนะฮะ
อืม
คนนี้ได้รับบาดเจ็บที่หน้าอกนะฮะฟกช้ำนะฮะจากแรงกระแทกนะฮะ
ครับ
จากการสอบสวนของพนักงานสอบสวนทราบว่านะฮะวันเกิดเหตุเนี่ยนายศักดิ์ประชาเนี่ย ขับรถมอเตอร์ไซค์
อืม
นะครับออกจากบ้านสร้างทอจะกลับ
ครับ
บ้านตัวเองนะฮะที่บ้านดอนเชียงโท โดยมีนางหนมเนี่ยครองยุทธเป็นภรรยานะฮะนั่งซ้อนท้ายไปด้วย
อืม ครับ
ทั้งสองนะฮะหลัง กลับจากงานขึ้นบ้านใหม่นะครับของเพื่อนบ้านที่บ้านสร้างถ่อ
โอ้กลับจากขึ้นบ้านใหม่ ฮะ
มุ่งหน้าจะกลับบ้านนะฮะ พอมาถึงที่เกิดเหตุรถมอเตอร์ไซค์ได้เสียหลักตกลงไป ข้างถนนนะฮะ
ครับ
ลงคลองเป็นเหตุให้ทั้งสองคนได้รับบาดเจ็บ แล้วก็คุณศักดิ์ประชาเนี่ยนะครับเนื่องจากตกลงไปแล้วจมน้ำครับ จมน้ำนะฮะแล้วก็มีน้ำมีและโคลนเข้าปากเข้าจมูกเป็นจำนวนมากนะครับ
อืม โอ
ช่ว้ยชีวิตขึ้นมา นำส่งโรงพยาบาล เขื่องในนะครับก็สายไปแล้วฮะเสียชีวิตในเวลาต่อมาประมาณ
อืม โอ้โฮ ไม่น่าเชื่อ
5 ทุ่มครึ่งฮะอีก1 ชั่วโมงหลังเกิดเหตุนะครับ
ไม่น่าเชื่อนะครับรถตกคลองแล้วถึงกับเสียชีวิตได้
ใช่ครับไม่น่าเชื่อคลองก็ไม่ใช่คลองใหญ่นะครับอาจารย์ลองดูในภาพเป็นเหมือนคลองส่งน้ำเล็กๆคลองระบายน้ำเนาะ
อืม นั่นสิครับ เอ๊เป็นเพราะอะไรครับขับรถเร็วหรือยังไงครับเสียหลักยังไง
ก็ไม่ น่าจะเร็วนะครับอาจารย์ทั้งดูจากอายุทั้งสองท่านนะฮะ
ครับ
2 กับ 47 แต่นะ
ครับ
จากการสอบถามของญาติผู้เสียชีวิตก็คือออกจากงานเนาะ
อืม
คนขับเนี่ยมีอาการ ซิวิงวิงนะครับ
โอ
โอ
อาจารย์
๊
้
ยเมามิน่าล่ะ
ครับผม
ประมาณละใช่ครับเพราะว่าก็มีการดื่มนะฮะ
ช่วยตัวเองไม่ได้ ช่วยตัวเองไม่ได้
โอ
ดื่มมาพอสมควรนะครับ
๊ย ครับ
ก็มาขับนะครับก็เลย เป็นสาเหตุครับคาดว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้รถเสียหลักเนื่องจาก
อื ม
อืม
การทรงตัวเนาะ
ครับผม
ลำบากและยิ่งมีผู้โดยสารมาด้วยนะฮะ
ครับ
อันตรายจริงๆถ้าเป็นไปได้ก็ถ้าไปกับภรรยาแล้วภรรยาไม่เมาแล้วขับรถได้ก็น่าจะให้ภรรยาขับ
อือฮึ
ครับ
นะครับแต่ก็อันตรายเหมือนเดิมนะผมว่าถ้าเกิด
ใช่ครับ
โดยสารคนเมานะครับแล้วคนเมาเมาจนไม่ได้สตินะฮะ
<chuckles> เออ
แล้วเขาไม่ทรงตัวไม่เข้าโค้งไม่ทรงตัวไปกับเราเนี่ยก็
อืม
เสี่ยงลงคลองได้เหมือนกัน
ใช่ๆๆ
เพราะฉะนั้นผมว่าเมาไม่ขับดีกว่านะฮะ
เมาแล้วนอนอยู่ที่นั่นแหละไม่ก็ให้เขาเอารถยนต์มาส่ง
ใช่ครับใช่ครับเคสนี้เสียชีวิตครับ
อืม ครับ
ก็เป็นอุทาหรณ์เรื่องเมาเหมือนเดิมฮะเมาไม่ขับดีกว่านะครับ
ครับขอบคุณครับคุณไก่ครับขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ